สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีตัวอย่างของปากการุ่นต่างๆนะคะมาฝากกันเช่นเคยนะคะก็มีทั้งตัวรุ่นที่เป็นลูกลื่น Rollerball นะคะค่อนข้างหลาย แบบเลยนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วง เทศกาลนะคะงานเกษียณอายุคุณครูหรือว่าข้าราชการต่างๆนะคะการเลื่อนยศการเลื่อนตำแหน่งนะคะก็จะมี ลูกค้านะคะใช้ เลือกที่จะใช้เป็นของขวัญที่เป็นปากกาค่อนข้างเยอะเลยนะคะก็จะจะทยอยลงคลิปให้นะคะบางรอบเราก็ไม่อัดคลิปไม่ทันเช่นเดียวกันเพราะว่ารีบแพ็คส่งเลยนะคะก็สำหรับในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวดูนะคะอย่างตัวอย่างตรงนี้เลยสอง สองด้ามนี้นะคะเป็นตัว Lamy นะคะ All Star นะคะตัวนี้เป็นสี Limited ตอนนี้นะคะในช็อปไม่มีแล้วนะคะก็เราเหลืออยู่แค่ไม่กี่ด้ามเช่นเดียวกันนะคะลักษณะแบบนี้นะคะจะเป็นตัวปากกา Rollerball นะคะ อ่าตัวนี้เขาเรียกว่าสี Cosmic นะคะเป็น Limited ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีค่อนข้างสวยเป็นสีแนว rose gold นะคะรับรองเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะถ้าเกิดใครได้รับเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นของขวัญพิเศษเลยเพราะว่าเป็นตัวสีหายากนะคะสี Limited ของ Lamy เนี่ยจะเป็นสีที่ว่าหนึ่งปีนะคะเขาผลิตมาแล้วเขาก็จะไม่ผลิตเพิ่มแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น Made in เยอรมัน โอเคแบบนี้นะคะสี Cosmic นะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นเดียวกันตัวนี้เขาเรียกว่าสี Black Purple นะคะก็สีออกม่วงเอ่อจริงๆความหมายก็คือสีออกเลือดหมูนะคะสวยนะสีนี้เห็นไหมเวลาทำชื่อออกมาค่อนข้างที่จะเด่นเลยนะคะก็ Lamy จะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Made in เยอรมันอ่า ประมาณนี้นะคะ โอเคสวยงาม สำหรับตัวสี Black Purple นะคะแล้วก็รุ่นนี้นะคะตัวนี้เป็นปากกาแบรนด์ Cross นะคะก็สำหรับ Cross รุ่นนี้นะคะเป็น Cross Conventine นะคะสีมีทั้งแหนบเงินและก็แหนบทองนะคะตัวที่เป็นตัวแหนบสีทองเขาทำออกมาสองสีเขาเรียกว่าสีโครมเงินนะคะอะไหล่ทองดำเงาอะไหล่ทองแบบนี้นะคะตรงนี้ก็จะมีชื่อแบรนด์ Cross ติดอยู่นะคะเราสามารถที่จะทำชื่อลงไปได้แบบนี้นะคะ สวยงาม ก็ตัวนี้เป็นใช้งานหมุนปากกาเป็นหัวลูกลื่นนะคะ สำหรับพวก penbrandname นะคะทุกรุ่นนะคะเราสามารถที่จะเปลี่ยนหมึกได้นะคะปากกาไม่ใช่เป็นแบบปากกาใช้แล้วทิ้งเหมือนพวกปากกาพลาสติกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนถามว่าเปลี่ยนหมึกได้ไหมพอหมดแล้วสามารถมีหมึกเปลี่ยนไหมมีนะคะมีทุกรุ่นนะคะก็สามารถซื้อหมึกแล้วก็เปลี่ยนปากกาได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Parker ไอ เอ็ม นะคะสีตัวนี้เขาเรียกว่าสี Dark Espresso นะคะตรงนี้ก็จะมีชื่อแบรนด์ Parker นะคะ สามารถใส่ชื่อลงไปได้เช่นเดียวกัน นี้เป็นนามสกุลเต็มนะคะก็จะเลยดูตัวเล็กนิดนึงถ้าเกิดชื่อแล้วก็นามสกุลยาวนะคะแต่ก็สามารถใส่ให้เพียงพอได้นะคะ ถัดมาจะเป็น Parker ไอ เอ็ม เช่นเดียวกันนะคะ ก็สำหรับตัวนี้ อ่า ตัวนี้เป็น Parker ไอ เอ็ม Ballpoint Pen นะคะ สีดำเงาอะไหล่สีทองก็สวยงามเช่นเดียวกันเลย ตามมาฝั่งนี้นะคะ จะเป็นตัว Parker Jotter Stainless นะคะ ตัวนี้ก็ตัวนี้จะเป็นตัวสีเงินอะไหล่สีทองนะคะ สำหรับตัวนี้เขาเรียกว่าสี Royal Blue อ่า อะไหล่สีเงินสวยงามนะคะ ก็ สามารถที่จะใส่ชื่อใส่ตำแหน่งได้ อ่า โอเค โอเค สวยงาม ก็ถัดจาก Parker นะคะ อ่า นอกจากตัวนี้เป็น Jotter Stainless แล้วนะคะ เราก็มีตัวที่เป็นตัวเซตแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Jotter Standard นะคะ ก็สามารถใส่เป็น อ่า สองด้ามได้นะคะ ด้ามหนึ่งจะเป็นลูกลื่น ด้ามหนึ่งเป็น Rollerball นะคะ อันนี้ก็ อ่า สามารถทำไปเป็นของขวัญวันแต่งงาน ก็สวยงามมากเลย เห็นไหม อ่า ก็เป็นของที่ระลึกที่ อ่า เก็บไว้นะคะ เป็น เอ่อ แทนความทรงจำได้เลยนะคะ สำหรับตัวปากกาตัวนี้นะคะ เราเก็บเอาไว้ได้จนแบบลูกหลานโตเลยนะคะ เพราะว่าปากกาเนี่ยเก็บได้ค่อนข้างนานนะคะ อย่างสมมติเราใช้งานเราก็ใช้ได้นอกจากหายซะก่อนนะคะ แล้วก็ตัว ตัวไส้ปากกา ถ้าเกิดเราจะยืดอายุการใช้งานในการเก็บไว้นะคะ เราก็สามารถถอดไส้ปากกาแล้วเราก็เก็บแค่ body กับตัวนี้นะคะ เป็นของที่ระลึกได้เช่นเดียวกัน อ่า ตามมาอีกโมเดลหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Parker Vector นะคะ ตัวนี้เป็นโมเดลใหม่นะคะ สีสวยแล้วก็ทำชื่อออกมาได้ค่อนข้างสวย ตัวนี้เป็น Vector เอ็กซ์ แอล นะคะ สีที่โชว์อยู่ตัวนี้เขาเรียกว่าสีดำนะคะ ก็สวยงาม เป็นสีออกตัวดำ อ่า ดำด้านแบบนี้นะคะ ก็มีโลโก้ Parker ติดอยู่ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบรนด์ Artifact สำหรับ Artifact รุ่นนี้เขาเรียกว่า Europa นะคะ สีดำอะไหล่สีทอง อ่า เป็นตัว body หมุน ด้ามตัวนี้ก็เหมาะสำหรับให้เป็นของขวัญผู้ใหญ่นะคะ จับถนัดมือ โอเค แล้วก็ตามมาก็จะเป็นตัว Artifact Hallmark นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตเลย สำหรับตัวนี้เป็นสีดำเงาอะไหล่สีทอง ก็สามารถที่จะทำชื่อได้นะคะ โอเค ก็สวยงามนะคะแบบนี้ อ่า เรามาดูกันที่แบรนด์ต่อไปนะคะ แบรนด์ต่อไปจะเป็นตัว Pentel กันบ้างนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า Pentel Sterling นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวลักษณะทรงเปิดปลอก เวลาใช้งานเราถอดปลอกออกแบบนี้นะคะ เป็นน้ำหมึกเจล อ่า ตัวนี้เป็น Pentel สีตัวนี้เป็นสีดำอะไหล่สีเงินสวยงามมากเลย โอเค แล้วก็ตามมาจะเป็นตัว Pentel ที่เป็นลูกลื่นนะคะ ตัวนี้ก็มีทั้ง body ที่เป็นสีดำนะคะ อะไหล่เงินแล้วก็สีเงินตัวนี้นะคะ ก็เป็นแบบหมุนลูกลื่น โอเค ก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่มองหาตัวปากกาอยู่นะคะ ก็สามารถสอบถามได้นะคะ แล้วก็ดูใน YouTube ได้นะคะ มีลงไว้เกือบทุกรุ่นเลยนะคะ ทุกโมเดลนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ